เส้นทางขึ้น เขาค่ะพี่น้องยายรินสิไป อำเภอหนองบัวแดงค่ะเมื่อนี้สิพาพี่พาน้องไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้บรรยากาศดีดีค่ะ เขียวชอุ่มร่มรื่น โอ้เส้นทางคดเคี้ยวมากเลยค่ะพี่น้องคะ ยายรินสิมาเที่ยววัดผาเกิ้งค่ะพี่น้องคะ ถึงแล้ววัดผาเกิ้ง วัดพัฒนาตัวอย่าง อู้ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้ายายรินมาอีกแล้วค่ะสวัสดีลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้มานั่งเอ่อมา <laughs> มายืนแผ่แว่อยู่ <laughs> อยู่ข้างกอไผ่พี่น้องค่ะอยู่ข้างกอไผ่หน่อไม้แม่พี่น้อง <laughs> หน่อไม้ตัวน้อยใหญ่ๆมายืนอยู่ข้างกอไผ่แล้วก็ มาเบิงบรรยากาศ อ่า บริเวณวัดเนาะค่ะเนาะหนองน้ำใหญ่ๆพี่น้องค่ะ แล้วก็ถนนคอนกรีตรอบๆสระนี่ก็ สะดวกสบายค่ะพี่น้อง ย่างสะดวกสบาย อย่าลืม สิให้พี่น้องเบิง <laughs> เจดีย์ที่สิมา อ่ากราบไหว้สักการะเมื่อนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวยายรินสิแพนกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนาน เห็นบ่คะค่ะ โอ้นี่คือวัดผาเกิ้งค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอหนองบัวแดง ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นมีอีหยังแหน่ญาติโยม ผู้แสวงบุญกะมาบ่ขาดสายค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะนี่คือหนองน้ำใหญ่ บริเวณหน้าวัดเนาะค่ะเนาะอุ้ยฝูงปลา สอนฝูงปลาพี่น้องค่ะ นี่แต่ตัวใหญ่ๆ ปลาหลายขนาด บรรยากาศร่มรื่นดีค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะเราเบิ่งป่า พี่น้อง สอนเนาะค่ะเนาะ เออผู้เพิ่นมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้เพิ่นก็ซื้อขนมปังซื้ออาหารมาให้ปลาค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งปลาท้องตัวนั้น น้องออมเห็นปลาไหมลูก พุ่นน่ะตัวบักใหญ่เลย โอ้ย ดูสิ ดูปลาสิ ลิเหลียเลือดลูกลิเหลียเลือดเคี้ยวไม่ได้คุณน่ะปลาสีทองโตบอกใหญ่โอ้สะออนเนาะค่ะเนาะค่ะ บริเวณวัดแห่งนี้หนองน้ำใหญ่ๆปลาธรรมชาติค่ะพี่น้องคะ ปลานิ่นปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาสวาย อู้ ค่ะพี่น้องคะบริเวณด้านหลังยายลินนี่ก็คือโบสถ์ของวัดผาเกิ้งเนาะค่ะเนาะ เป็นอีหยังที่สวยงาม อลามตาอลังการมากๆค่ะ ตอนนี้ก็ แน่นหน่อยกำลังทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ กวาด ลานวัดลานบริเวณโบสถ์ พี่น้องคะในบริเวณวัด นี่คือศาลาเฉลิมพระเกียรติในหลวงของราชหกสิบปีเนาะค่ะเนาะ อู้ เดี๋ยวไปทั้งพุ่นก็สิเป็นยอดเจดีย์ค่ะพี่น้องค่ะ อู้พระสงฆ์เน้นอยู่นี่หลายหลายพี่น้องเพิ่นก็ ซอยกัน กวาด บริเวณวัดดูแลความสะอาดเนาะค่ะเนาะ ค่ะภายในศาลาอ่าน้อยๆหลังนี้ในบริเวณวัดนี้ ก็สิมี อ่า ศาลาน้อยสำหรับบ้านของปู่ดวงย่าดี อ่า คุณตาคุณยายที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจที่กราบไหว้เคารพ บูชาของคนในพื้นที่อำเภอหนองบัวแดงอำเภอแก่งค้อแล้วก็อีกหลายๆอำเภอที่ได้ มีความเอ่อเคารพนับถือปู่ดวงย่าดีแล้วก็ ที่เราได้คุ้มครองปกปักรักษา ในพื้นที่แห่งนี้เนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็เลยพาพี่พาน้อง อ่าได้มาเบิง นำแล้วก็ขอพรเพิ่นนำค่ะ หลังจากถ่ายทำวิดีโอนี่แล้วยายลินก็สิได้ขอพรปู่ดวงย่าดีคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ก่อนที่สิขึ้นไปเบิงจุดชมวิวยายลินก็สิ ถ่ายให้เบิงบริเวณ รอบๆวัดซะก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นทริปเที่ยวที่คุ้มค่าอีหลีค่ะพี่น้อง ได้เห็น สถานที่ต่างๆ ที่ บ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะแม่นว่าสิเกิดอยู่จังหวัดชัยภูมิแต่ว่ายายลินก็บ่ได้อยู่บ้านเจ้าของพอปานใดเด้พี่น้องยายลินไปใหญ่อยู่อุดรใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่อุดรค่ะ โอ้เพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่ง ดีดีค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งเทิงโขดหินนั่นก็สิเป็น คล้ายๆเจดีย์ค่ะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นมีศีล ห้าข้อ ไว้รอบๆรั้ววัดด้วยนะคะ มุสาวาทาเวรมณี ค่ะเพิ่นก็สิมี ศีลห้าข้อ ไว้ให้เบิ่ง ผู้ใดเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เขตสังฆาวาส พุทธอุทยานชัยภูมิ พิทักษ์ ชื่อ ชื่อในราชการก็คือวัดชัยภูมิพิทักษ์เนาะค่ะเนาะถ้าเป็นชื่อแบบ ที่เฮารู้จักกันก็คือวัดผาเกิ้ง โอ้บริเวณวัดเพิ่นกว้างใหญ่ไพศาลหลายพี่น้องเอ้ย ค่ะทริปนี้ก็สิเป็นทริป เยี่ยมชมสถานที่สำคัญ ต่างๆ ภายในอำเภอ ที่เจ้าของอยู่แล้วก็ใกล้เคียงเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้องพิมพ์ยืนอยู่ข้างหลังยายลินกำลังกินไอติมพี่น้อง บริเวณวัดบ้านเพิ่นสะอาดสะอาดค่ะพี่น้องค่ะสะอาดสะอ้าน เครื่องตัดหญ้าก็มี สะอาดสะอ้านหลายค่ะร่มรื่นดี วัดแห่งนี้เป็น วัดอันพัฒนาตัวอย่างค่ะพี่น้อง มีการบวชพร้อม มีลูกกสิไหว้ พ่อปู่ สิขออนุญาตบาดข้ามไหว้พ่อปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านยืนตะงานอยู่ทางขึ้นที่สิไปเบิงจุดชมวิวของผาเกิ้งค่ะยายลินกสิไหว้ขอพรพ่อปู่สกรเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็มาขอพรไปนำกัน มากว่าสั่นหลานสาวยายลินมานำค่ะพี่น้องค่ะ ทำสวยมาก
ไม่เคยเลยว่าซั่นก็ไม่เคยมันตัว
สอนบริเวณวัดค่ะพี่น้องร่มรื่นไปด้วยป่าไผ่เนาะค่ะเนาะป่านอหวกค่ะ โอ้ เพิ่นให้เข้าบ่ล่ะ โอ้ เป็นมังกรค่ะพี่น้องค่ะ มังกร อู้ยมองลงไปเห็นบริเวณ เบิ่งไปค่ะพี่น้องค่ะยายลินกับสิพาพี่พาน้องขึ้นไป อ่าเทิงจุดชมวิวเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งกันว่ามันมีอีหยังเนี่ย ให้เฮาเบิ่ง อุ้ยดอกจำปา หรือดอกลีลาวดีเนาะค่ะเนาะ นี่คือจุดชมวิวของวัดผาเกิ้งนะคะเนาะ มองลงไปด้านล่างก็สิเห็นก็สิเห็น ปูน ทางอำเภอหนองบัวแดง ทางหมู่บ้านต่างๆ ที่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ด้านหลังยายลินก็สิเป็นพระพุทธรูปนะคะเนาะ ค่อนข้างสิสูงค่ะพี่น้อง ค่อนข้างสิสูง ยายลินสิพาย่างลงไปเบิ่งจุดชมวิวข้างล่างค่ะพี่น้องค่ะ ที่พี่น้องเห็นเป็นม้านั่งนะคะน้องพิมพ์ละยาน <laughs> ละยานความสูงยายลินกะยานเด้อพี่น้อง แต่ว่ามาแล้วยายลินกะสิเบิ่งให้แล้วเนาะค่ะเนาะถ้าท่านสิมาบ่ฮอดหม่องแหมไปค่ะพี่น้อง รับชมวิวสวยๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะท่องเที่ยวไปกับยายลินในทริปนี้เชื่อว่าขาดตกบกพร่องยายลินก็ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะเด้อค่ะสิมีโต๊ะให้นั่งรับลมเย็นๆพี่น้องค่ะสิมีโต๊ะให้นั่งรับลมเย็นๆใส่น้องพิมพ์นั่งโต๊ะนั่นให้แม่เบิ่งดู นั่งเมีย <laughs> เอาสวย ขุนวิวด้านหลังภูเขาอย่างสวยงามค่ะก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะเบิ่งด้านล่างของยายลินนี่คือถนนเด้อพี่น้องค่ะหน้าผาเด้ยายลินยืนอยู่หน้าผาค่ะพี่น้องค่ะบริเวณรอบๆนะคะ สมชื่อกับว่าวัดผาเกิ้งค่ะพี่น้องค่ะอ่ามีดอกเฟื่องฟ้าอยู่นี่อุ้มหนึ่งค่ะเป็นยังไงคะพี่น้องทริปนี้ยายลินพามาเยี่ยมยามถามข่าว <laughs> อำเภอหนองบัวแดงผู้ใดอยู่เขตอำเภอหนองบัวแดงแน่ยกมือขึ้นค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยู่อำเภอหนองบัวแดงแน่คะค่ะตอนนี้ยายลินก็ยืนอยู่จุดชมวิววัดผาเกิ้งค่ะพี่น้องคะเห็นบริเวณทั้งหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะลมก็เย็นดีค่ะพี่น้องโชคดีเมื่อนี้แดดบ่ฮ้อนปานใดค่ะคลิปนี้สิเป็นคลิปที่คุ้มค่าที่สุดอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่ได้พาพี่พาน้องได้มาเบิงสถานที่ต่างๆที่สวยงามแล้วก็สถานที่กราบไหว้ที่เคารพนับถือของ <laughs> ลูกสาวของเอ่อ พุทธศาสนิกชนเนาะค่ะเนาะของผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็ผู้ใดที่มีลูกมีเต้าที่สินำมาบวชเรียนก็สามารถนำมาบวชที่วัดผาเกิ้งได้นะคะค่ะบวชเรียนเพราะว่าตอนยายรินเข้ามานั่นเณรน้อยกวาดลานวัดหลายหลายนั่นก็คือบวชเรียนค่ะพี่น้องค่ะ เณรน้อยมาบวชเรียน เป็นสถานที่ให้การศึกษา ทั้งทางโลกและทางธรรมอีกสถานที่หนึ่งที่ทางจังหวัดชัยภูมิเพิ่นยกให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างเนาะค่ะเนาะ โอ้ยยายรินก็ทั้งหวาดเสียว พี่น้อง <laughs> ค่ะคลิปนี้ยายรินก็อยากสิบอกพี่บอกน้อง เอฟ ซี ลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะเชื่อว่าคำเว้าใดกิริยาใดหรือว่าการนำเสนออาจสิบ่ค่อยถูกต้องทั้งหมดยายรินก็กราบขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะก็เรียนรู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆท่านใดที่ยายรินไปบ่ฮอดกอดบ่ถึงไปเยี่ยมยามถามข่าวบ่ทันเวลาก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อค่อยเป็นค่อยไปก้าวไปนำกันมีโชคมีชัยไปนำกันดูแลกันไปตลอดไปเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ยายรินสิขออนุญาตบาดคำลาไปสะก่อนขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อจังใดก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย